สวัสดีค่ะท่านผู้ชมชาว YouTube นะคะ แล้วก็ท่านสมาชิกทุกๆท่านนะคะ รวมทั้งท่านสมาชิกใหม่นะที่เข้ามาชมคลิปของ MAYU799 ทำนายทายทักนะคะ วันนี้เราจะมาทำนายดวงชะตา 12 นักษัตร เราจะมาทำนายดวงทั่วไปนะคะ ดวงทั่วไปก็เกี่ยวกับงานเงิน นะความรักสุขภาพก็มี นะแต่ว่าจะเน้นงานกับเงินให้นะคะ ในดวงทั่วไปนะเราจะใช้ ไพ่พรหมยานนะคะในการทำนาย 12 นักษัตรนะคะ เราจะมาทำนายช่วงครึ่งปีหลังนี้ 2567 เปิดดูช่วงไหนก็เช็คไปเลยนะ นับไปเลย นะเราจะมาดูนักษัตรปีฉลู ปีฉลูหรือปีวัวนี่แหละ จะเป็นมนุษย์ผู้ชายนะคะ จะเป็นธาตุดิน นะคะ จะเป็นมนุษย์ผู้ชาย ธาตุดิน ชาวฉลูโดยนิสัยแล้วจะเป็นคนที่ไม่ค่อยจะวุ่นวายกับใครนะ คนที่ค่อนข้างสุขุม นะ ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยจะ คือ อย่างหนึ่งนะชาวฉลูเนี่ยจะเป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเองนะถึงแม้จะนิ่งๆเงียบๆเนี่ยเขามีความคิดความอ่านมีการวางแผน ซึ่งความสุขของเขาก็คือการวางแผนที่จะได้ทำอะไร ทำแล้วประสบความสำเร็จนี่แหละ นะชาวฉลูจะเป็นอย่างนั้น แล้วก็เป็นเขาเรียกว่า มักจะได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่นะชาวฉลูเนี่ย เพราะความเอาใจใส่นี่แหละ ในเรื่องของ ความรับผิดชอบ นะคะ แต่ว่าในสถานการณ์ช่วงครึ่งปีหลังนี้นะชาวฉลูเนี่ย ขอให้มีสตินิดนึงนะเราจะว่ากันไปตามไพ่เลยนะคะ เราไม่ได้จะต้องเอาไพ่ดีๆแล้วก็มาทำนายนะคะ มาเลือกไพ่ดีๆแล้วมาทำนาย เราจะว่ากันไปเปิดเป็นไพ่ใบไหนเราก็จะทำนายให้ ช่วงนี้บอกได้เลยนะชาวฉลูบางท่านอาจจะทำไปกิจวัตรแล้วล่ะ การทำบุญนี่แหละทานศีลภาวนานี่แหละช่วงนี้พลังชีวิตรู้สึกว่ามันมีแต่เรื่องวุ่นวาย นะมันมีแต่ความวุ่นวายหรือเรื่องของคนอื่นแล้ว มาเป็นปัญหา บางทีเป็นปัญหากับเรื่องของคนอื่นทำให้เราเสียชื่อเสียง นะ เกิดจากคนอื่น บางทีทำให้เราต้องถลำไปยุ่งเกี่ยวกับเขาทำให้เราแบบ เขาเรียกว่าเป็นแพะรับบาปติดพ่วงติดหางไปกับเขามันเป็นอย่างนั้นนะชาวฉลูช่วงนี้ นะเพราะนั้นทำอะไรนะคุณ สำคัญที่สุดต้อง หลีกเลี่ยงการทะเลาะเพราะว่ามันมีเกณฑ์การทะเลาะนะการขัดแย้ง โดยเฉพาะเรื่องความรักเนี่ยแม้กระทั่งในเรื่องในที่ทำงานก็เหมือนกัน ความใจร้อนเนี่ยส่วนหนึ่งขอให้มีสตินะจริงๆแล้วชื่อเสียงของชาวฉลูเนี่ย นะจะเป็นคนที่ เขาเรียกว่า ทำอะไรก็ ประสบความสำเร็จ นะ หาเงินก็เก่ง นะคะ คือชอบช่วยเหลือคนด้วยส่วนหนึ่งคือพูดง่ายๆคือชอบอาสาน่ะใครทำอะไรมาฉันช่วยมีอะไรมั่งที่ช่วยได้ก็ช่วยเป็นอย่างนั้นนะชาวฉลูคนมันเขาถึงเป็นที่รักของคนทั่วไปนะ ถ้ามองอีกอย่างหนึ่ง นะคะ นี้เรามาดูเรื่องงานไปเลยกันแล้วกันเราจะมาทำนายงานเงินความรักสุขภาพนะ ไอ้เรื่องของหน้าที่การงานก็เหมือนกันคุณมีความมั่นคงนะ การงานรู้สึกว่าดีอยู่นะใช้ความคิดสติปัญญาวางแผนเนี่ยโอ้โหเข้าล็อกเขาเลยชาวฉลูเนี่ย คำพูด คำจา นะ แต่ว่าช่วงนี้รู้สึกมีความระแวง ความระแวงคนใกล้ชิดหรือเพื่อนร่วมงานแม้กระทั่งบริวาร นะเป็นอย่างนั้นนะชาวฉลูในช่วงนี้ เพราะฉะนั้นทำอะไรขอให้มีสตินะ คนที่จะลงทุนกิจการใหม่ๆนะ ถ้าไปทำต่างถิ่นต่างแดนมีโอกาส ลงทุนได้ดี นะต่อไปได้ดี นะ ระมัดระวังบริวารหน่อยก็แล้วกันเนี่ยบางทีบางท่านเนี่ยยังเลี้ยงบริวารลูกหลานหรือว่าเลี้ยงลูกน้องอยู่เนี่ยต้องหาอะไรเขาทำอะไรประมาณเนี้ย มันยังมีอะไรผูกพันกันอยู่ คนหางานใหม่มีโอกาสได้นะอาจจะมีงานเริ่มต้นงานแต่ว่ามีโอกาสที่จะได้ไปทำงานไกลต่างถิ่นต่างแดนบางทีได้ไปทำงานไกลถึงต่างประเทศเนี่ย นะคะแต่ก็ต้องระมัดระวัง มันจะเกิดปัญหาโดยเจ้าชะตานี่แหละ นะไปเกี่ยวข้อง ในลักษณะที่แบบ มีปัญหานะเรื่องงานเนี่ยแหละแวงกันมากเกินไประหวาดระแวงเพื่อนร่วมงานลูกน้องเนี่ย อาจจะเกิดการขัดแย้งกันได้เพราะนั้นขอให้มีสตินะคะ บางท่านได้ไปทำงานใหม่ๆก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดี นะมีความมั่นคง นะคะ มีโอกาสดีนะคนลงทุนใหม่ก็เหมือนกัน ส่วนกิจการเดิมๆที่ทำก็ใจเย็นๆนะดูให้ดีๆนะอะไรที่มันเป็นปัญหาเนี่ยดูให้มันรอบคอบ นะคะ โดยเฉพาะ คนใกล้ชิดนะคะ ญาติพี่น้องก็อย่าไปหวังอะไรเรื่อง ที่จะช่วยเหลือในเรื่องเวลามีปัญหาเนี่ย นะคะ ส่วนเรามาดูเรื่องการเงินเนี่ยการเงินกับเรื่องการงานเนี่ยจะพูดแบบยาวหน่อยควบคู่กันไป การเงินบางทีตื่นขึ้นมาหาเช้า กินค่ำบางทีได้มาก็จ่ายไปประมาณนั้น แต่ถือว่ามันคือมีปัญหาไม่นานนะเรื่องเงินของชาวฉลูเนี่ยอาจจะเกิดการจาก มีบุญกุศลที่สร้างมาสะสมมานะบางทียังลมพัดลมเพเรื่องเงินเงินทองทองอยู่นะคาดว่าจะได้ก็ยังไม่แน่นอน นะแต่ว่าเรารู้อยู่แล้วว่าเรามีโอกาสได้นะคะ เป็นคนที่โชคดีเสมอนะเรื่องเงินเงินทองทองคือมันหมดมันพอมันจะหมดมันก็มานะคะ เพราะนั้นสิ่งที่ทำได้ก็คือคุณต้องทำบุญส่งเสริมเรื่องเงินเงินทองทองแล้วคุณมีโอกาสมีโชคนะ มีโอกาสมีโชคนะคะราชาโชค แต่ว่าเจ้าชะตาเนี่ยเป็นพลังชีวิตที่มีแต่ปัญหาวุ่นวาย นะเอาเรื่องของคนอื่นมาเป็น พูดง่ายๆชาวฉลูอย่างที่ว่าล่ะชอบช่วยเหลือนะชอบอาสา บางทีไปเกี่ยวข้องอ่ะหรือคนอื่นเอาเรื่องวุ่นวายเข้ามาเนี่ย มันทำให้พลังชีวิตความโชคดีของคุณที่กำลังจะเข้ามาเนี่ย มันอาจสมมุติว่ามันจะมา100มันอาจจะมาแค่50-60เพราะนั้นคุณไปทำบุญส่งเสริมดวงตัวเองแล้วพยายามหลีกเลี่ยงปัญหาต่างๆอย่าเอามาเกี่ยวข้อง นะคะจริงๆแล้วชาวฉลูก็เป็นคนที่ชอบทำบุญอยู่แล้วในบางท่านทำเป็นกิจวัตรอยู่แล้ว นะคะ อาจจะมีโชคได้เงินมาก็ลำบากใจเหมือนกันนะ ที่จะต้อง จัดการเรื่องเงินทองทอง ส่วนเงินที่ติดต่อธุรกรรมทางด้านการเงินต่างๆเนี่ย ยังไม่แน่นอนเพราะนั้นหมั่นขยันเข้าไปติดต่อนะ ลืมบอกนะแหล่งทำมาหากินก็ถือว่าดีนะสำหรับชาวฉลูเนี่ย บางท่านเนี่ย ที่อยู่อาศัยหรือแหล่งทำมาหากินอาจจะ เป็นสถานที่ทำงานที่อาจจะใช้คำพูดคำจาเยอะหน่อย นะ ในบางท่านนะอาจจะใช้ความสติปัญญาใช้ความสามารถเฉพาะตัว ในการทำงานทำการเนี่ยนะถือว่าดีนะต่อไปจะได้งานอยู่นะสำหรับคนหางานหรืองานเดิมๆที่ทำอยู่แล้วก็มีความมั่นคง นะคะแต่ก็ระมัดระวังบริวารแค่นั้นจะสร้างปัญหานะคะ ระวังการขัดแย้งทะเลาะกัน แล้วก็ควบคุมอารมณ์ให้มากๆนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยแหละสำคัญนักแล จะเกี่ยวข้องกับความรักที่ผิดหรืออาจจะไปเกี่ยวข้องกับเขาเรียกว่า ยังไงอะ เนี่ย ไปเกี่ยวข้องกับความรักที่คือเขามีเจ้าของ หรือผิดต่อคนรัก นะคะ นะเป็นอย่างนั้นในเรื่องของความรักทำให้เกิดปัญหา ในเรื่องของความรักเนี่ย พญาครุฑกับนางกากี นะและอย่างนะลืมบอกนะ เรื่องงานนะลืมบอกไปสำหรับคนที่ทำงานกลางคืนนะก็ถือว่าเนี่ยต้องระมัดระวัง ส่วนหนึ่งด้วยที่ไป อาจจะมีเรื่องแต่ถามว่าดีไหมงานคุณจะมีโอกาสได้อยู่นะสำหรับคนที่ตกงาน นะ งานกลางคืนคุณก็มีโอกาสที่จะได้แล้วก็ ทำเงิน นะคะ บางทีอาชีพบางอาชีพก็ไม่สามารถที่จะบอกได้ช่วงนั้นละคุณจะได้งานนะ สำหรับคนที่ทำงานทางด้านนี้ กะกลางคืนบ้างทำงาน สถานบันเทิงบ้างเนี่ยก็ถือว่าไปได้ดีอยู่นะ หรือมีโอกาสได้เดินทางไกล นะ ลืมบอกไปนะขอโทษที มันนึกขึ้นได้ก็พูดนะ ทีนี้มาวกเรื่องของความรักอย่างที่บอกความเจ้าชู้มีเสน่ห์นะช่วงนี้ชาวฉลูบอกได้เลยบางท่านถึงขั้นฟ้องร้อง ถึงแม้คุณจะทำเหมือนคุณผ่อนคลายในเรื่องของความรักก็ตาม แต่ในใจมันยังร้อนระอุอยู่มันยังวุ่นวายเรื่องความรักไม่น้อย กับเรื่องราวที่ต้องมีความขัดแย้งหรือทะเลาะกันในเรื่องของ ความรักจะเอาไงถึงขั้นฟ้องร้องนะบางท่านนะ บางท่านเอาความผิดความถูกเข้ามาเกี่ยวข้อง นะคะแต่มันก็จะจบลงด้วยดีนะคะ แต่ว่าระวังเนี่ยพูดจาดีมีเสน่ห์เนี่ยคนลุ่มหลงได้ และการที่เป็นคนนิสัยชอบช่วยเหลือคนเนี่ยชาวฉลูเนี่ย มันทำให้เป็นเอกลักษณ์ของเราไง มันเลยทำเหมือนกับคนชอบเราตรงนี้ด้วยส่วนหนึ่ง นะคะ นี่แหละ ส่วนคนรักนะปลงแล้วล่ะนะอย่าคิดอะไรมากเขาไม่คิดอะไรมากหรอก บางท่านอาจจะคนรักป่วยอยู่ก็ได้มันก็เลยเป็นปัญหาความรักเข้ามาในลักษณะที่แบบ มีเจ้าของอยู่แล้วยังไป มีคนเข้ามายุ่งเกี่ยวอะไรประมาณนี้เนี่ยมันจะทำให้ตัวเองเดือดร้อนนะ บางท่านนะคนรักอาจจะถือศีลออกบวชไม่ได้คิดอะไรมากมายหรือเจ็บป่วยนี่ไม่ได้คิดอะไรมากมายต่างคนต่างอยู่ก็มี นะคะ ผ่อนคลายลงนะสำหรับคนในลักษณะแบบถือศีลออกบวชเนี่ย นะแต่ความเจ้าชู้มีเสน่ห์ช่วงนี้ก็ต้องระมัดระวังหน่อยนะคะ มันอาจจะพลาดพลั้งนี่แหละเผลอๆไปเจอคนที่มีเจ้าของเนี่ย มันจะผิดพลาดได้นะทำให้พลังชีวิตเราอ่ะ มันมีปัญหา นะ ทำให้เสียชื่อเสียงโดยส่วนหนึ่ง นะคะ ความรักแบบลับๆเนี่ย มันเป็นอย่างนั้น นะคะ นี้เรามาดูสุขภาพบ้างนะสุขภาพของชาวฉลูเนี่ย ถ้ามองแล้วสุขภาพก็อาจจะเกี่ยวกับเลือด เนี่ยเกี่ยวกับการหมุนเวียนของโลหิตเลือดเนี่ยความเครียดความอ่อนเพลีย วิตกกังวลหรือเหน็บชาอะไรประมาณนี้นะคะ วันดูแลตัวเองนะคะ พักผ่อนให้เพียงพอหรือเกี่ยวกับระบบประสาทสมองเนี่ยเกี่ยวกับทางด้านสมอง เพราะนั้นรักษาตัวเองนะคะถ้ามันเป็นแล้วไม่รักษามันจะเกิดปัญหาอากาศซึมเศร้าหรือเป็นปัญหาโรคที่จะต้องไปรักษาถึงขั้นพบแพทย์พบหมอ นะคะหรืออวัยวะส่วนล่างอวัยวะภายในเนี่ย ต้องดูแลตัวเองนะคะ บางท่านที่มีสุขภาพดีอยู่แล้วก็ผ่านไปนะคะไม่ต้องเก็บเอามาคิดไม่ต้องซีเรียสเป็นการทำงานแบบโดยภาพรวม นะคะแต่ถือว่าโดยสรุปแล้วนะเป็นอะไรที่ดีอยู่นะชาวฉลูเนี่ยจะมีความสุขความสำเร็จอยู่นะคะ นะคะ นะสำหรับชาวฉลูนะถึงแม้ว่าจะมีปัญหาหรือความวุ่นวายที่เกิดจากบุคคลอื่นที่ทำให้เราต้องเดือดร้อนหรือบริวารก็ตามนะ สุดท้ายคุณก็จะประสบความสำเร็จในการแก้ไขปัญหาอยู่นะคุณจะมีความสุขคุณสามารถทำได้ เพราะว่าความสามารถหรือความเก่งหรือความฉลาดของชาวฉลูสามารถแก้ไขปัญหาได้นะคะ นะโดยเฉพาะเรื่องการคิดความอ่านการวางแผนอะไรต่างๆก็ตาม นะคะมีทางออกนะรวมทั้งทางออกทางด้านการเงินที่มีปัญหาด้วยนะคะ และสิ่งสำคัญระมัดระวังก็คือความใจร้อน นะคะแล้วก็ การขัดแย้งทะเลาะนี่ต้องระมัดระวังให้ดีๆเนี่ยแล้วก็ลดการช่วยเหลือคนได้ก็เป็นสิ่งที่ดีนะเพราะชาวฉลูเนี่ยอดใจไม่ได้ที่ชอบช่วยเหลือคนเป็นอย่างนั้นนะคะ ก็สรุปนิดนึงนะคะสำหรับนักษัตรปีฉลู นะ นักษัตรปีฉลูนี่เจ้าชะตานี่ก็ต้องระมัดระวังหน่อยนะอาจจะไปเกี่ยวข้องกับเรื่องไม่ดี นะหรือไปเกี่ยวข้องกับปัญหาของคนอื่นหรือคนอื่นเอาเรื่องปัญหาความยุ่งยากมาให้เราเดือดร้อนรวมทั้งความรักที่ผิดด้วยนะ คะการงานถือว่ามีความมั่นคงแล้วก็ระมัด ส่วนใหญ่จะมีปัญหาลักษณะของบริวารมากกว่านะบริวารลูกหลานเนี่ยนะ แต่งานที่ทำมีความมั่นคงงานใหม่มีโอกาสหางานได้นะการลงทุนกิจการใหม่ๆก็เหมือนกันแต่ต้องทำต่างถิ่นต่างแดนนะบางท่านมีโอกาสได้ทำงานเดินทางไปทำงานในอีกที่หนึ่ง ที่ไกลๆถึงต่างประเทศนะ นะคะมีโอกาสได้อยู่นะคะ แล้วก็การเงินนะมีโอกาสมีโชคอยู่แต่ว่าไอ้ความมีโชคของคุณเนี่ย การทำสัญญาอะไรก็ต้องระมัดระวังนะคะ แก้ไขปัญหาการเงินก็มีโอกาสสำเร็จนะมีโอกาสมีโชคอยู่นะคะเพราะวันใดได้ไพ่ราชาโชคเข้ามาอยู่นะสำหรับตำแหน่งของการเงิน แต่ว่าก็ต้องระมัดระวัง <laughs> ถึงจะได้เงินมาก็เหมือนกับว่า มีความขัดแย้งกันนะ ความรักก็เหมือนกันนะคะความเจ้าชู้ความมีเสน่ห์นะบางท่านถึงขั้นจบหรือตัดสินใจระมัดระวังความผิดพลาดทางด้านความรัก นะการเกี่ยวข้องกับความรักที่ผิดเนี่ย มันเด่นชัดมากเลยนะเจ้าชะตาคุณต้องระมัดระวังนะคะ สุขภาพก็เกี่ยวกับเรื่องเลือดนี่แหละ เลือดเนี่ยแหละนะความดัน ความอ่อนเพลียความเครียดความวิตกกังวลเนี่ยนะ ดูแลรักษาตัวเองนะคะ ก็คงประมาณนี้นะคะสำหรับนักษัตรปีฉลูในช่วงครึ่งปีหลัง 2567 นี้ อย่างไรก็ตามเป็นการทำนายโดยภาพรวมนะคะเพราะฉะนั้นอย่าเครียดอย่าซีเรียสกับการดูนะคะ ชอบกันยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ติดตามกันต่อจะได้ทำคลิปใหม่ๆดีๆมาฝากท่านอีกในครั้งต่อไปนะคะโอเคค่ะสวัสดีค่ะ